ทุกคน ชมพู่สดๆจากต้นจ้า นี่สีแดงเดี๋ยวเราจะกินนะฮะ อันนี้เรา ไปเก็บมาเมื่อกี้เลยค่ะ เขาบอกว่าอร่อย ล้างแล้วนะ อืม หวาน บ้านนี้เปรี้ยว <laughs> อืม อร่อยค่ะ อือหือแบบ ไม่เน่าด้วย อืม อืม ลูกแดงๆ อร่อย อืม ไม่ต้องซื้อกิน อืม ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือ อืม หมดจ้ะหนึ่งลูก ลูกต่อไป ล้างแล้ว อืม ได้ได้เลย อร่อย ครับ หวานมาก ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลย รสชาติดี ต้นหลังบ้านนี่หลายปีแล้วนะคะห้าหกปีแล้วอันนี้น่าจะประมาณสองสองปีสามปี อืม อืม ของมันต้องลอง ลองมันตอนมืดเนี่ยจ้ะ อร่อยตอนมืดเนี่ยจ้ะ แล้วดกด้วยนะพวงหนึ่งดกด้วย มีตั้งหลายลูกที่ดึงออก มันหลุดด้วยค่ะ อืม อืมถูกใจ กินผลไม้ก่อนข้าว รสค่ะ อืมอร่อยอร่อยหวาน กินได้หมดต้นเลยเนี่ย อร่อยขนาดนี้ เขาใช้อะไรมันปลูกเนาะ น่าจะเป็นกิ่ง น่าจะตอนกิ่งมา อันนี้สีจะจืดๆหน่อย ก็ลองลูกนี้ดีกว่า ลูกเล็ก อืม ลูกเล็กก็หวาน หวานกรอบ กรอบ อืม อืมแซ่บ ใช้ได้อร่อยค่ะ บ๊ายบาย